This is not a trial. You are guilty. I know how your fucking story ends.
นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็ในช่วงนี้เรียกว่าเรา ด่านที่อะไรเนี่ย อ๋อด่านนี้ เราก็กำลังอยู่ในช่วงสอบนะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยมานั่งเล่นเกม แล้วก็อยากสอบถามด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าผมมีเกมให้คุณเลือก มีให้คุณเลือกว่าอ้าวเฮียตายแล้ว เลือกว่าเลือกว่าว่าว่าเฮียนั่นนะอ๋อเลือกว่านี่นะครับว่า เออถ้าเกิดว่าผมจะ cast เกมเนี่ยอยากให้ cast เกมอะไรนะครับ <laughs> คุยแบบนึงคุยไลน์ก่อนนะฮะ เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะว่าจะมีเกมอะไรบ้าง ผมก็จะมี Bullet Storm มี Far Cry หนึ่งนะครับ มี อุ้ย ตาย ตายยังตายแล้ว Bullet Storm Far Cry หนึ่งนะครับ แล้วก็พวก Dead Island นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Dead Island มูวิด Dead Space เออ Dead Space หนึ่งนะครับ แล้วก็ อุ้ย Dead Space หนึ่ง มีอะไรอีกล่ะ เป็นพวกโปรเจกต์ค้างๆนะที่ผมจะเอามาให้ cast แต่ Dead Space นี่มันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โปรเจกต์ค้าง โปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ โอ้ยังไม่เกิดอะไรขึ้น โอเค ก็จะมี Dead Space แล้วก็มีหัวแตก ผมว่าเราเราเลิกพูดดีกว่าไหม เราเล่นดีกว่าเนาะ เนาะ เออ เออ เราเล่นดีกว่านะ ก็เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใน description แล้วกันว่ามีเกมอะไรบ้างนะ สมาธิไม่มีแล้ว นั่งเล่นเกม เออ อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง เห็นแล้ว เชือด ไม่โดนอ้อโห อะไรวะ ดึง dog tag ไม่โดน นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ผม ผมแนะนำนะครับว่าให้ add add Steam ผมมาก็ได้ ผม ผมไม่ค่อยเป็นพวกรังเกียจคนอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เวลาคุยก็ขอให้คุยแบบ คุยอย่างมีจรรยาบรรณนิดนึงนะฮะ <laughs> ตายแล้ว ระเบิดเหนียว วิ่งหนี โยน first aid นะครับ ก็สำหรับเกมพวกนี้ถ้าเกิดใครจะชวนผมเล่นเนี่ยชวนได้นะครับ แล้วพวกเกม co-op อะไรพวกนี้ถ้าเกิดมีเวลาว่างเนี่ยเดี๋ยวผมอัดแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ก็ยิงไว้หลายเกมอยู่เหมือนกัน แต่ปัญหาคือมันไม่มีเวลาไง แต่ละคนก็มีธุระของตนนะครับ เราเลยต้องรอไปสักสักพักใหญ่เลยแหละ แตกแตกแตกหัวกูเกือบแตก โอ้ย sniper ไม่ใช่ นะครับก็สำหรับเกมพวกนี้ก็ผมว่าให้แนะนำมาดูที่ Steam ผมแหละเพราะว่าบางเกมผมยังแบบ ซื้อไว้แต่ว่าผมเออเออเห็นแล้วนะซื้อไว้แต่ว่าผมยังไม่แบบไม่เปิดไม่เปิดมาเล่นเลยบางที เป็นหลายๆเกมนะผมก็ไม่ไม่ได้เปิดมาเล่นไว้ประมาณนั้นนะถ้าเกิดใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็เอามาได้ โอ้หลบไม่ทัน นะครับ โดยที่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเวลาว่างๆเนี่ยผมจะเล่น Bullet Storm ไปก่อนละกัน แล้วก็ถ้า Bullet Storm ผมจบเนี่ยผมจะไป เล่น Far Cry นะ Far Cry หนึ่ง Far Cry หนึ่ง ครับสำหรับ Far Cry หนึ่งจบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาวางโปรเจกต์กันต่ออีกยาวนะฮะโปรเจกต์เรามีค่อนข้างเยอะ Far Cry สองเราก็มีนะครับยังไม่ได้เริ่มเล่นเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ ทักกันมานะครับว่าอยากดูซีรีส์ Far Cry หรืออยากดูอะไรพวกนี้นะครับบางเพราะมีแบบพวกว่าอะไร Dead Space ก็มีพวก โอ้ยเชี่ย Ghost Recon ก็มีนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเครื่องอืมในเครื่องนี่ตัวดีนะครับถ้าใครเล่น Battlefield จะรู้นะ ตัวดีจริงๆ โอ้เหี้ย อู้ระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดสองทางระเบิดกูเองด้วยอันหนึ่ง เพื่อแอซิดกระจุยกระจาย นะครับก็ ใครสนใจก็ลอง add add Steam มานะครับชวนเล่นเกมแล้วพวกนี้ก็เล่นได้นะบางทีผมถ้าเกิดเป็นพวก Funtime เนี่ยผมจะไม่บอกนะว่าผมอัดผมก็จะอัดไปเลยประมาณนั้น ใครสนใจนะฮะก็ลอง add add กันมานะครับ แต่อย่า add แล้วคุยเละเทะอะไรมั่วๆซั่วๆนะผมไม่ค่อยชอบอะไรบางทีแบบพี่ทำอะไรอยู่เออผมก็จะตอบไปปุ๊บ อ่ะผมเล่นเกมอย่างนี้เออปุ๊บผมก็จบละผมก็จะไม่ตอบต่อละ แต่ถ้าบางทีแบบว่าพี่ทำอะไรอยู่เออผมก็จะบอกไปทำงานอย่างนี้แล้วก็ยังมาถามต่ออีกสักพักนึงมาถามต่อพี่ทำอะไรอยู่เงี้ยเออผมจะด่าให้นะครับ <laughs> แบบถามอะไรซ้ำๆอย่างงี้ผมก็ไม่ค่อยชอบนะผมก็มีธุระของผมเหมือนกันอะไรมากประมาณนั้นนะครับเพื่อนตายกูไม่ชุบ กูเหี้ยโอ้ สัตว์ นะครับ ก็มีหลายอย่างนะที่แบบหลายคนแบบถามมาครับพี่ชอบเล่นเกมแนวไหนอะไรพวกนี้เออผมจะตอบไปว่าผมชอบเล่น First First Person พวกเกม shooting มือเกม shooting นะครับ อ๋อไล่ชุบมาแล้วโอเค เกม shooting ก็เป็นเกมต้นๆนะที่ผมชอบเล่นเพราะว่า มันค่อนข้างแบบมันไม่ค่อยน่าเบื่อเวลาเราเบื่อๆเราก็มานั่งเล่นแล้วมัน มันหนุกดีอะ ลุกมา อุ้ยเหี้ยกระสุนผ่านหัว นะครับ Battlefield สี่ก็รอลดราคาไปก่อนแล้วกันสำหรับคนที่อยากเล่นเออโดนตุย คนที่อยากดูผมเล่นนะครับ Battlefield สี่ก็รอลดราคาไปก่อนแล้วกัน อ่ะ โปรเจกต์ Co-op ก็มี มีเยอะอยู่นะ โปรเจกต์ Co-op สำหรับใครที่อยาก อยากดูแบบพวก Resident Evil อะไรพวกนี้นะครับ มีครับมี แต่ว่าปัญหาคือต้อง ต้องรอทางทั้งสองฝั่งนะ ไม่ว่าจะเป็นคิวมอนหรือว่าคุณเตยนะฮะ คุณเตยก็ค่อนข้างตอนนี้เรียนมหาลัยนะฮะ ก็เวลาสอบก็ค่อนข้าง ไม่เล่นเกม ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรครับ เราก็คุยกันได้ ช่วงนี้ก็ยังคุยกันอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยกเลิกโปรเจกต์นะเป็นแบบโปรเจกต์ค้างไว้ก่อนอะไรประมาณนั้น นะครับ สองคนนี้ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ อาร์ เค เค Team ผมก็ยังอยู่เหมือนกัน แต่ว่าผมผมเป็นคนออกมาเองอะ อาร์ เค เค Team ผมปิตัวออกมาเอง เพราะว่ามันผมไม่มีเวลาว่างไง ผมก็เลยออกมาก่อน เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะเล่นกับ อาร์ เค เค ก็คือ วอ ซี วอ ซี นี่ผมจะเล่นกับเขาประจำก็คือเข้าไปเล่นแล้วก็ผมผมจะไม่ค่อยอัด วอ ซี ผมไม่ค่อยอัด เพราะว่ามัน มันเหมือนมันอัดแล้วมันใช้เวลานานกว่าเราจะเจอคนสักคนหนึ่งในในเกมอย่างเงี้ยมันนานมากก็ นะครับ เราก็เลยไม่ได้อัดนะครับ แล้วก็มีบางอันก็คืออัดแล้วมันแบบมันเฟลอะไรพวกนี้ก็เลย ช่างมันแล้วเลยไม่ได้อัดไป นะครับ โอ้ยปืนถีบปืนถีบ โอ้ปืนถีบ โอ้เชี่ย แมงโผล่มาข้างหน้า นะครับ มีหลายอย่างนะ สำหรับฮอนฟันไทม์นี่ผมเอ้ยไม่ฮอนฟันไทม์พูดผิดไออะไรวะ ภาคภาคฮอนนะครับไอพวกนั่นอ่ะผมก็ค่อนข้างจะยกเลิกนะครับถือว่าผมยกเลิกนะฮะถ้าเกิดใครแบบอยากดูต้องขอโทษด้วยยกเลิก นะครับเนื่องจากว่ามันไม่สามารถทำได้จริงใช้เวลาค่อนข้าง ค่อนข้างนานนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นฮอนแล้วผมไปเล่น .A มากกว่า .A สอง นะครับเพราะว่าฮอนเนี่ยมันเหมือนแบบมันใช้อำนาจทางด้านเงินมากเกินไป <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเติมเติมเงินเข้าเกมอะผมมาซื้อเกมดีกว่าผมก็เลยไม่ค่อยนี่ ไม่ค่อยจะเติมเท่าไหร่ก็เลย ยอมยอมแพ้นะครับอำนาจเงินมันเยอะเกินนะอำนาจเงินบาท ฮอนเออ มันค่อนข้างเยอะนะครับแบบพวก บางทีก็เป็นบั๊กแล้วก็เด็กเกรียนด้วยนะ อือฮึ อุ้ยโดนดึง ตายห่าโอ้ เอส เค เอส ฮิฮิฮ่าฮ่านี่เป็นความเกรียนนั่นฟิลนะ สำหรับพวกเกมเก่าๆนะถ้าเกิดแบบจะชวนผมเล่นก็ชวนได้นะครับ แบบบางคนแบบพี่ครับผมอยากเล่นกับพี่จำจุงเบยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับอุ้ย ผมไม่ว่ากันถ้าเกิดอยากเล่นนะฮะ เล่นก็เล่นได้ครับผมไม่ได้ซีเรียสขนาดแบบว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเยเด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 อย่างนั้นไม่ใช่นะ เออแล้วก็เกมออนไลน์แล้วส่วนใหญ่บางคนถามมาว่าพี่ครับ Dragon Nest พี่เลิกเล่นแล้วเหรอเห็นพี่ไม่ค่อยอัดเลยไม่เหมือนแต่ก่อนเลยแต่ก่อนพี่อัดเอาอัดเอาครับ นี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องจริงนะครับคือว่าผมเลิกเล่น Dragon Nest แล้ว ในในเชิงหนึ่งนะคือเลิกเล่นนะครับเนื่องจากว่า หนึ่งเลยคือมันเออเลเวลมันตันละตันเสร็จปุ๊บมันก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ผมก็เลย เลิกเล่นนะครับอันนี้พูดตามตรงเลยคือเลิกเล่นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้เล่นเล่น Ragnarok สองอยู่นะครับ อืมใครอยากเล่นก็ ก็ลองลองดูนะครับ Dragon Nest สองเนี่ยในโอ้ แม่งดัก <laughs> Dragon Nest สองครับที่เลิกเล่นก็เพราะว่าหนึ่งในปัญหาทางพวก เอเชียซอฟนะครับ จี เอ็ม อะไรพวกนี้นะฮะเขา เขาค่อนข้างจะ เอากันเองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ นี่ผมไม่แน่ใจ นะครับเฮ้ย เฮ้ยดึงโหลืมคิดไม่ทัน เอาเบคอนมันออกเออเบคอนมันออก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทาง จี เอ็ม เขาทำอะไรกันเองหรือเปล่านะ แต่ที่ผมโดนคือผมโดนแฮ็กนะครับโดยที่ผมไม่เคยเล่นในนั่นเลยเอ้ยระเบิด ผมไม่ไม่เคยเล่นร้านเกมนะแล้วผมก็ คือร้านเกมที่ผมไม่ได้ไปสัมผัสเหี้ยอะไรนานมากแล้วแล้วผมมาโดนแฮ็กเนี่ยผมก็คือ งงไงฮะบางคนคือแล้วมันโดนแฮ็กกันแบบบ่อยมากนะในกิลด์ผม ผมก็เลยค่อนข้างไม่มั่นใจเท่าไหร่กับเกมนี้ เราก็เลยตัดใจนะครับเลิกเล่นแม่งเลยนะครับ โดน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 ไม่โดน โอ้ ต้องเอาปืนอื่นมาใช้นะครับ <laughs> ปืนนี้มันเป็นปืนค่อนข้างบูบูหน่อยๆเอ้าเมื่อกี้วางไว้แล้วใช้ไม่ได้ ช่างมัน ปืนนี้มันค่อนข้างบูนิดนึงนะครับ โอ้เชี่ยหลังแตก หน้าไหม้มึง สปาบาร์บีคิว โอ้ตายห่า กูไม่โดดล่มแม่งแหละ เอานี่มาดีกว่า เออแล้วก็มีนั่นนะครับไอเกมอะไร Sniper Ghost Warrior นะครับหลายคนแบบว่าอยากดูกันค่อนข้างเยอะแยะเลย พี่ครับผมอยากดู Sniper Warrior ทำไงดีครับแล้วก็บางด่านนะฮะพี่ครับผมเล่นไม่ผ่านเบยผมอยากให้พี่เล่นให้ดูจุงเบยเยยเยยนะฮะก็ Sniper Ghost Warrior นี่ก็มีอยู่แล้วสอง สองนะครับมีอยู่แล้วนะก็คือยังไม่ได้อัดนั่นเอง ใครสนใจอยากให้อัดนะครับ ก็ลอง request กันมานะครับ เฮ้ยเชี่ยวางไม่ได้ เอิม เออเอ้ยเฮ้ยเบียร์หาพ่อมา Battlefield สามก็จบไปแล้วนะ ก็รอ แต่แต่ผมก็ไม่ลบนะ เพราะ Battlefield สามผมมาเล่นอย่างนี้แหละ เล่นในพวกนี้มันสนุกดีนะครับ Battlefield สาม พวก Call of Duty ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เล่น ผมไม่มีโอกาสได้เล่นมากกว่า อืมอาเฉีย จะใส่เครื่องกูพังวะ ทำไรทำไรอย่าดื้ออย่าดื้อ อุ้ยไม่เข้า แม่งไม่โดนนะครับเมื่อกี้ ไปซิ่วไม่โดน อุตส่าห์ quick shot ไม่เท่เลย quick ว่าว เนี่ยเฮียนี่แม่ง aimbot ป่าวะเวลยี่สิบเอ็ดชื่ออะไรวะเมื่อกี้ดูไม่ทัน ผมว่ามันน่าจะ aimbot นะมันจะมีโอกาส aimbot ด้วยนะพวกนี้มันก็พูดยากนะครับ aimbot เออบางคนถาม aimbot คืออะไรครับพี่แม่งคือเฮียอะไรครับ มันเป็นเหมือนโปรแกรมบังคับยิงยิงโดนนะครับ <laughs> พวก WarZ อะไรพวกนี้ก็จะมีนะ ไม่ Infest นะ Infestation WarZ ใช้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนชื่อ ครับเป็น Infestation แล้วพวกนี้มันก็ยังมีนะ แต่ว่าพี่ครับแม่งยิงโคตรแม่นเลยทำได้ไงครับ God Mode อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็เอื้อ ก็ดูๆกันไปนะครับแอนนาแอนนาเฮียอะไรนั่นนะเห็นไหมมันอยู่ข้างบนมัน ไม่อยู่บนมันอยู่ข้างล่างแล้วมันก็ยิงแม่นขั้นเทพอย่างนั้นก็ ก็น่าคิดนะครับบางที aimbot หรือเปล่า เพราะปกติ Battlefield นี่มันก็ไม่ใช่มองหาคนกันง่ายๆนะครับหากันยากอยู่นะ เอื้อล่วง เฮ้ยกูเพื่อชีวิตมึงเนี่ย เราไปเป็นสไนปูดีกว่าลำลำ ลำโอ้ยไฟไหม้เอาเฮีย โหสกอร์เท่ากันละ <laughs> ตอนแรกยังนำอยู่เลย โอ้ย dot สองหน้าเอ้ย เอ้ยเอ้ย sniper เอ้ยหลบ ตรงนู้นมีคนนะเมื่อกี้เห็นอยู่ นะครับผมก็ไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งอะไรขนาดนั้นเอือ ผมว่ามีสิทธิ์นะค่าร้อยกว่าแล้ว aimbot ไม่น่าไม่น่าจะ ขนาดนั้นร้อยกว่าตัว เพราะมันยิงค่อนข้างแม่นเลยนะเท่าที่ผมดู ไอไอเชียอะไรน่ะอนาเฮียอะไรเนี่ยครับน่าจะยิง bot ยิงเข้าหัวทุกนัดอย่างนี้เออก็น่าคิดนะครับ เอ้ยผมไม่ได้ใส่ dot เมาส์อะเลเซอร์ เดี๋ยวดูก่อน อืมนี่ loadout เช็ค เออใส่เลเซอร์มาแล้วใส่ foregrip เอ้ยชุบเยสเคกูกำลังเปลี่ยนอาวุธ มันนอนเปลี่ยนของอยู่บางทีก็มีคนชุบนะมันมีเกิดแล้วนะบางทีเสียใจนะหมอวิ่งมาทั้งไกลอย่างเงี้ย แม่งมาเปลี่ยนต่อหน้ากู วางไว้ตรงนี้แหละ <laughs> เนี่ยมันจะเห็นเรดาร์นะครับ โผล่มาหลายตัวเกิน จะเป็นเรดาร์มันก็ดีนะไอสำหรับไอเครื่องเหี้ยนั่นเครื่องหัวควย ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับเรียกแม่งเครื่องหัวควย นี่แจ้งเกิดนะครับเครื่องแจ้งเกิด <laughs> เครื่องบินบังคับ แดซิดโหย ตึ๊ดวางไว้เฉยๆ มันเอาบินขึ้นกล่องได้นะครับไอ้เครื่องนี้ก็ ใช้กันไปนะครับได้ support เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสงครามมันเกิดอยู่ เนี่ยมันจะขึ้นมาในนั้น เนี่ยนะนะ อยู่รอบๆเครื่องเรานะมันจะขึ้นมา คนก็ไม่ค่อยยิงกันแปลกดี ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ยังไม่ตายสัตว์มันยิงย้ำไปดิ เพื่อ เกือบตาย แต่ก็ไม่ตาย ลูกซองไปใช้แม่ง เกิดแล้ว เจ๋งเนี่ยมีคนชุบ เครื่องก่อน จิ๊ดอ่าเสร็จแล้วลงบนละแค่นี้ละ มันจะมีคนวิ่งตามผม โอ้ยลูกซองไม่ใช่นี่ว่า เอส เค เอส ปืนเดียวกันเอื้อรูท <laughs> ชัวร์ นั่นนะครับโอเคนะก็สำหรับเกมที่อยาก request นะครับก็ request กันมาแล้วกันนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ ติด ติดที่มีก็คือติดอัดเพลงอะไรพวกนี้นะครับเออก็ใครสนใจอะไรก็ ทักกันมาได้นะครับ add add ชื่อมาได้เดี๋ยวผมเขียนชื่อ Steam ไว้ใต้ description แล้วกัน นะครับ add มาได้นะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากดูเกมหรือแบบพี่มีเกมอะไรมั่งอยากเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ก็ชวนกันมาได้นะครับ แต่ add แล้วอย่าทักมั่วนะผมไม่ค่อยชอบ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ